โอเค super mega ไปอีกเจ็ดร้อยโอ้ยเจ็ดร้อยเก้าร้อยเจ็ดสิบสิเออโห เบอร์เอาข้างหลังมาอยู่ข้างหน้าเอาข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังโอ้จะบ้านะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องยูกะกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆวันนี้มาอยู่กันในเกม Legendary Monkey King นั่นเองนะคะ หรือว่าหงอคงของเรานั่นเองนะคะพี่ๆวันนี้น้องพกทุนมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆจะหนึ่งร้อยแปดสิบก็ไม่ร้อยเนาะเออวันนี้นะคะมาเล่นเกมนี้ก็เพื่อ ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะเขาบอกว่าอยากให้เล่นเกมนี้นะคะเพราะว่าไปเห็นบ้านอื่นเล่นมาก็แตกดีนะคะเราก็จะมาลองเล่นกันวันนี้นะคะ bet ต่ำสุดคือ bet สี่บาทกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆใครจะเล่นเกมนี้คิดดีๆก่อนนะคะพี่ๆไป เอออันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือแบบเพิ่มใช่ไหม อืมมา โอ้โหได้อีกชั้นครับผม มาโอ้โหวายมาต่ออย่างนี้สวยดีครับขอพ่อรูปหล่อเรียบร้อยครับพี่โอ้โหสวย โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องค่ะ bet สี่บาทอือหือน้ำเต้ามาหน่อยเร็ว โอ้โหได้หมามาแทนนะคะ โอ้โหรางวัล super mega ไปสี่ร้อยสิบเอ็ดบาทเอาเหลืองเอาเหลืองจริงนะคะเอาเหลืองจริงนะ ไป bet แปดกันต่อเลยแล้วกันนะคะย้ำทุกคลิปนะคะทำเพื่อความบันเทิงนะคะพี่ๆไม่แนะนำให้ทำตามเนาะเออใครมีกำลังทรัพย์ก็ ใต้คอมเมนต์นะคะแต่ถ้าใครยังกำลังทรัพย์ไม่พอก็ดูคลิปน้องไปได้นะคะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ เออไปน้ำเต้าแถวสองมาครับโอ้โหได้เคต่อพ่อหนุ่มรูปงามเรียบร้อยครับได้ต่ออีก น้ำเต้า อู้อยากได้อ่ะให้หน่อยเหอะโอ้โหเรียบร้อยให้มานะครับ หมามา โอ้โหได้ถ้วยน้ำชา มาครับโอเคได้คอมโบอีกหมาได้ไหมโอ้โหหมาอยู่บนยอดเลยอ่ะ หมาไปทำอะไรบนนั้นครับโอ้โหก้อนโตไปสองร้อยครับผม ไปกันต่อเลยนะคะขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วกันนะคะพี่ๆเออมาเค ปั๊บ scatter หน้าตาเป็นไงเอ่ย <laughs> ไม่มีใครรู้ได้นะ เพราะมันยังไม่เข้า A มาโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหวายสวยมาก คุณน้าวายสวยมาก ตั้งสามแถวหน้าคือปังสุดๆโอเค super mega ไปอีกเจ็ดร้อยโอ้ยเจ็ดร้อยเก้าร้อยเจ็ดสิบสิเออโห เบอร์เอาข้างหลังมาอยู่ข้างหน้าเอาข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังโอ้จะบ้านะโอ้โหผู้ชาย กรี๊ดมากค่ะคุณน้ามาอีก โอ้โห โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ พี่ๆได้อยู่เท่ากับนะ ไปขออนุญาตไป bet ยี่สิบเลยแล้วกันนะคะ น้องไม่ชอบ ชอบอะไรที่เลขมันเป๊ะๆ เออ ไม่ชอบติดเศษนะคะ โอเค มา หูน้ำเต้าสวยมากค่ะ วิผู้ชายดอกนี้น่าจะรู้เรื่องเรียบร้อยพันเก้ามาแล้วให้เห็นกระตา นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห เกมที่เขาแนะนำมาคือดีมากนะคะพี่ๆ สุดจริงอะไรจริง สองพันสามสิบสาม บาท ป๊าด มีใครให้ดีกว่านี้ไหมเอ่ย นะคะ อยากได้เกมอะไรหรือว่าอยากได้ทุนเท่าไหร่นี่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พี่ๆเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ เออ โอ้โห มา อ่านทุกคอมเมนต์นะคะพี่ๆ เออ ไป โอ้โห วายมาสวยมากครับ ดอกนี้รู้เรื่องพันหก โอ้โห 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 คอมโบจัดจัด ปุ๊บปับ ปุ๊บปับ จะสูงไปถึงไหนเนี่ย ถึงยอดได้เลยไหม โอ้โห จะสูงมากนะคะ เรียบร้อยจังหวะนี้ได้มาอีก สองพันสามร้อย โอ้โห เลิศ เลิศมากคุณนะ ไป bet สี่สิบ คือ bet สุดท้ายของเราในวันนี้นะ scatter ว่าไงเอ่ย scatter scatter นี่นานๆเห็นทีนะคะ เติบๆลงให้น้องหน่อยก็ได้มั้ง โอ้โห ก็จะขยายไปอีกเนาะ มา scatter อีกสี่ช่องมีให้ลุ้นนะคะ โอ้โห แจ็คล้วนเลยทีนี้ ลงเร็ว เร็ว ปึ๊บ โอ้โห ยังมีเอลุ้นต่อนะ ยังไง โอ้โห ลุ้นแทบ ลุ้นจนฉี่เหนียวอะเมื่อกี้ คือแบบน้อยมากนะคะ เออ ตองเอไป ตองเอไป โอ้โห ดันเข้าไปอีกนะ แต่ไม่มีแล้วนะ โอเค ไปกันต่อ อีกสักทีสองทีแล้วกันนะคะ โอ้โห ดันไปดี ดันไปดี โอเค โอ้โห ได้สวยมากดอกนี้ เออ ดันไปอีกนะคะ ได้น้ำเต้าต่อ ยังไง เอมาไหม สองฝั่ง เรียบร้อยมาอีกนะคะ น้ำเต้า โอ้โห ได้ตัวแพงมาสุดยอด เรียบร้อยวายมาอีก โอ้โห ลูกท้อหน่อยไหมอะ ลูกพีช พีชหรือท้อ หรืออะไร โอ้โห ดอกนี้ได้มาอีกพันห้าค่ะ โอเคก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ กับ เขาเรียกอะไรทุนเจ็ดร้อย เอ้ย ทุนร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทของเรานั่นเองนะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้น้องยูกะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย